สวัสดีค่ะ ตอนนี้ตัดหญ้าแล้วแล้วก็เลยพากันมานั่งเซาพักทุ่มละเมอ ตัดหญ้าแล้ว อยู่โซนแก้วมังกร กะแล้วสำหรับมื้อนี้มีแม่นแล้วหมด ตัดพ่อได้ไปเฮอโง่ พอเอาไปกองเฮอโง่แล้วแล้วกะ แล้ว เลี้ยงงู เลี้ยงไก่ ตัดหญ้า ชีวิตประจำวันแต่ละมื้อ พอก็แข็งแรงละ อัน ไปฉีดยามาแล้วกะมีได้เอ็ดเพลอหลายเอ็ดยอกยอกแยกแยกน้อยๆ เพราะฉะนั้นกะนางกะ ที่เป็นโฮงพอกับแม่กะขอบใจหลายๆลูกเอ้ย ที่เป็นโฮงพอแม่ไม่ได้ทำงานหักโหมดอก เอ็ดไปปอกปอกแป๊กแป๊ก
บ่เกี่ยวกับวัคซีนแน่ บ่เกี่ยวกับวัคซีนแน่เพื่อนๆอย่าไปเชื่อข่าวปลอม
อ่า อ่า
นะข่าวปลอมมันมาเรื่อยๆบอกเลย
เพราะฉะนั้นกะ เออเพราะฉะนั้นกะเข็มที่สี่กะฉีดแล้วเพื่อความสบายเจอ เอ่อ
อย่าไปเชื่อข่าวปลอม
หลาน หลานสะใภ้ที่เป็นพยาบาลก็บอกว่า โดยเฉพาะคนที่อายุหลายควรละฉีดเพราะว่าภูมิต้านทานมันลด มันก็เอาเชื้อโรคเฮาสู่ร่างกายเพื่อที่แบบไปป้องกันโรค เพราะฉะนั้นกะ คิดเอาเพื่อละคิดต่อต้านนั่นเลยก็ได้ นะ